เธอคือเทวดาเทวดา
อืม แท็กซี่ครับเสี่ย
ดีมากเลย พักนี้มึงนี่ลงพุงไปหน่อยแล้วนะ หน้าก็มัน สิวเริ่มเห่อแล้ว
เสี่ย
กวงพูดแรงไปเปล่าวันเนี้ย
เสี่ยครับเสี่ย
มึงเป็นแรงมึงไว้ทอง
พี่ทองเขาดีใจนะสิยะ
ดีใจเรื่องอะไรวะ
แหมก็ดีใจที่เสียหันมาสนใจคนรอบๆตัวนะสิหลังจากที่เอาแต่สนใจบีบีอย่างเดียวอะ
ใช่ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แต่ยิ่งเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องพัฒนาใจเราให้ตามให้ทัน
อย่าให้เทคโนโลยีมาปิดกั้นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างสิเสี่ยกวง
อ่ะเสี่ย คืนให้ ความจริงเจ้าคังคกน้อยอะนะไม่ได้กินบีบีของเสี่ยไปหรอก
ใช่ถึงมันอยากจะกินมันก็คงกินไม่ได้เพราะเพราะมันไม่มีอะไรฮัลโหล
ตกลงไอ้ที่มาทั้งหมดนี้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อให้กวงนั้นเลิกติดบีบีอย่างนั้นหรอกเหรือ
ถูก แต่พวกเราทุกคนน่ะทำเพื่อเสียนะ
ตกลงกวงนี่เพื่อนเล่นพวกมึงใช่ไหม
ครับ
อย่างนั้นเตรียมกระโหลกไว้เลยเลยมึง
เอาเถอะ ก็ถือว่าเหตุการณ์กลับคืนสู่ความสงบ
พี่ ผมต้องกลับแล้วนะ พี่จะเหงาไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เหงาหรอกมีฉันอยู่ทั้งคน
ไอ้บ้า แล้วก็อย่านอนร้องไห้ขี้มูกโป่งเหมือนตอนที่ผมเนี่ยไปใต้ใหม่ๆล่ะ
ตอนนั้นไม่ร้องไห้เว้ยเป็นหวัดขี้มูกมันไหล ถามจริง สถานการณ์ภาคใต้เนี่ย มันดีอย่างที่แกพูดป่าวะ
จริงสิพี่
งั้นฉันเชื่อแกก็ได้ ไอ้เปิ๊ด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  บุญเริ่มจะกลับละมาลามหน่อยดิ
โชคดีนะพี่บุญเลิศ ก่อนกลับเนี่ยช่วยแวะไปที่ร้านโกตันหน่อยนะ
ได้สิ <laughs> เออ พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวจะตกรถเปล่าๆ
เออดีเดี๋ยวเจ็บเวลาตก
พี่บุญเลิศ เออ ฉันฉันแค่จะบอกว่า ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆด้วย
โอ้โห
อาบุญเลิศ
อืม
หรือยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้โหถ้ารู้ว่าจะหาเรื่องกันแบบนี้ไม่มาหรอก พลอยใสนะพลอยใสไม่ได้มาหลอกเลย
หรือยังไปไหนไม่ได้จนกว่าเจ้าของบริจาคของพวกเรากลับไปด้วย
อะไรนะครับ
เออ <laughs> อภอยสายเล่าให้พวกเราฟังหมดแล้วล่ะว่าลือเนี่ยเป็นทหารเป็นประจำอยู่ภาคใต้ด้วยความตั้งใจจริง และได้รู้ไหมว่าในขณะที่พวกเราสุขสบายกันอยู่ที่นี่นั้น
โกตันครับ ก็ไม่ได้สุขสบายอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับ บางวันนี่ก็ทะเลาะกันผมนี่เครียดเครียด
อาภิมะ เรายังจะทะเลาะกันอยู่ไหม ถ้าเรารู้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ขาดแคลนต้องการความช่วยเหลือที่นั่นน่ะไม่มีแม้กระทั่งเวชภัณฑ์เงินทุนสำหรับการศึกษาหรือเงินไปสร้างบ้านพักให้คุณครู หรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวันก็ไม่มี บางอย่างเนี่ยเรานึกไม่ถึงแต่อ้วนรู้นั่นก็คือ ผ้าอนามัย ไม่ได้ทะลึ่งเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเวลาไปลาดตระเวนเนี่ยเกิดเป็นบาดแผลขึ้นมาเนี่ยผ้าอนามัยเนี่ยดูดซับเลือดได้ดีนักแล
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแต่ยังไงก็ตามนะครับทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอครับ
โอ้ยตบมือ <laughs> ชื่นใจมากเลยมาเดี๋ยวพวกอ้วนเนี่ยเจ้าของไปส่งนะ
ได้ขอบคุณครับ
นำไปเลยนำไปเลย <laughs> ไปไปไปช่วยถือเลยช่วยัถือเลย
ตามมาเลยคร บ
ไปเลยไปเลย
ทหาร คือผู้ที่ถูกฝึกมาให้มีความอดทนและหนักแน่น เพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจของคนในชุมชนได้
ไม่ว่าสถานการณ์จะร้ายหรือดีทหารคือผู้ที่อยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ นี่ดีนะพีมะทำลายความเชื่อมั่นนี้ไม่ได้
แต่ผมไม่ค่อยไว้ใจนะครับพี่ผมว่าเราไปดูกันต่อดีกว่าครับ
แอบร้องไห้เหรอ รู้นะ
ร้องไห้ทำแปะอะไรเรา
อ่ะ แล้วพระเนี่ยเห็นบอกจะให้เขาตั้งหลายปีแล้วทำไมไม่ให้เขาไปล่ะ
วะ
ให้ได้ไงเรา ขืนให้ไปไอ้บุญเลิศมันก็รู้ดีว่าฉันรู้ว่ามันโกหกว่ามันสบายดี
โอ้ย ลึกซึ้งนะเราเนี่ย
เหลือซึ้งนะเราเนี่ย
ฉันน่ะรู้ดีนะ ว่าไอ้บุญเลิศอ่ะมันรักการเป็นทหารมากๆใครก็เปลี่ยนใจมันไม่ได้หรอก
เฮ้ย นี่ นี่พี่บอกนะที่เป็นโสดมาตั้งหลายปีอ่ะเพราะพี่บุญเลิศ
ใช่เพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะหาคนมากระทืบ
ความจริงแล้วบุญเลิศก็เหมือนกับทหารดีๆอีกหลายคนนะครับคนที่เขาทำเพื่อประเทศชาติน่านับถือหัวใจจังเลยนะครับพี่
อืม ที่แท้ที่นายไม่ห้ามให้ฉันสืบความจริงเนี่ยเพราะว่าอยากให้ฉันรู้ทุกอย่างด้วยตัวของฉันเองใช่ไหม
อืม แล้วมันสมควรไหมล่ะคนอย่างคุณเรื่องแบบนี้นะให้บอกปากเปล่าไม่เชื่อหรอกผมรู้จักคุณ
อืม
แล้วรู้ไหมว่าไอ้เรื่องยุ่งๆครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะใคร
ตาเอ๋ คือ คุณไพศาลครับ คือผมอยากจะอยากจะมาขอโทษนะครับ
ขอโทษ
ครับ
ได้ค่ะ คุณพี่มะ
ครับครับผม
แทงปลาไหลยี่สิบปฏิบัติ
นี่เหรอ
เพิ่มเป็นหกสิบ
ครับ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 ปฏิบัติครับโอ้แทงปลาไหลหกสิบโอ้โห สอง
ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆในชีวิตก็ตามขอให้มีความหนักแน่นเข้มแข็งเพื่อตัวเองและคนรอบๆตัว สาธุ
พักเพิ่มเป็นร้อยหนึ่ง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ